นี่ ร้อนไม่พอ เปิดไฟเอ้ยเปิดพัดลมใส่เข้าไปเลย นะรวดเร็วทันใจเดี๋ยวทีเดียวเชียว ว้าย มหกรรม ปิ้งย่าง ลวดทองแดง บางทีเราเปิดไฟเราต้องมานั่งดูนะครับเพราะบางทีเนี่ยไฟเดี๋ยวมันแรงแรงเกินไปแล้ว อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนี้มันละลายไง ละลายได้เลยนะผมเคยผมคิดว่าไฟมันไม่ค่อยแรงนะแต่ก่อนอะตอนที่ทำแรกๆผมก็เปิดพัดลมแช่ไว้อย่างนี้แหละสุดท้ายพอมาดูเอ้าลวดทองแดงละลายเฉย ร้อนแรงเหมือนกันนะบอกไว้ก่อน เห็นอย่างนี้ก็เถอะ โอ้ย อ๋อฝนตกซะแล้ว มาก็ดี ตกมาก็ดี ช่วงนี้ช่วงหน้าผลไม้ด้วยผลไม้จะได้ดกๆโตๆ อุ้ยร้อน เอาแค่ลวด ลวดดำๆอ่ะก็พอนะฮะอ่า แล้วก็เอาไปปั่นเออไม่ใช่เอาไปปั่นเอาไปเอาไปหมุนอีกย้ำอีกนะครับ อ้ายร้อนนิ้ว